Hello 안녕하세요 你好 สบายดี วันนี้เราอยู่ที่ทะเลนะจ๊ะ ที่ทะเลแล้วมีสัตว์ต่างๆ มากมายเลย มาดูทีละตัวกันเลยดีกว่า zebra ม้าลาย ม้าลาย zebra Buffalo ควาย buffalo ควาย เรามาเรียนรู้สีกันดีกว่า Green สีเขียว Green สีเขียว Orange สีส้ม Orange สีส้ม Pink สีชมพู Pink สีชมพู Cow วัว Cow วัว Dinosaur dinosaur เฮ้ย crocodile นั่นจระเข้ โอ้โห ในป่ามีไข่ด้วยนะ crocodile จระเข้ Lion สิงโต Lion สิงโต Elephant ช้าง Elephant ช้าง โอ้โห วันนี้ภารกิจของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ฝังทรายเลย ดูสิ สัตว์ต่างๆ อยู่ในกองทรายหมดเลย bye bye และพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากเพื่อนๆ กดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะจ๊ะ บ๊ายบาย